สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกอ่านหนังสือภาษาพาทีไปพร้อมๆกันค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเราจะมาฝึกอ่านบทที่2ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกอ่านบทที่2ไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก หน้าต่อไปเลยค่ะ ภูผา ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ต่อเลยนะคะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อรักแม่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอบันตัก ตอดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ขอไข่ ผอผึ้ง สอเสือ หอหีบ งองู พอพาน พอสำเภา มอม้า รอเรือ ลอลิง อ่านเลขไทย 1 อ่านว่า 1 2 อ่านว่า 2 3 อ่านว่า 3 4 อ่านว่า 4 5 อ่านว่า 5 มาฝึกอ่านแจกลูกกันนะคะ อ่านแจกลูก สระอี กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี ต่อไปเลยค่ะ มาดูสระอูกันนะคะ สระอู พยัญชนะต้นคือ กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูปู ต่อไปเลยค่ะ อ่านสะกดคำ ดี พยัญชนะต้นคือ ดอเด็กสระอี สะกดว่า ดออีดี รี พยัญชนะต้นคือ รอเรือสระอี สะกดว่า รออีรี ปู พยัญชนะต้นคือปอปาสระอู สะกดว่า ปออูปู ภู พยัญชนะต้นคือพอสำเภาสระอู สะกดว่า พออูภู พา พยัญชนะต้นคือพาพอพานสระอา สะกดว่า พออาพา ลา พยัญชนะต้นคือตัวลอลิงสระอา สะกดว่า ลออาลา ผา พยัญชนะต้นคือตัวผอพึ่งสระอา สะกดว่า ผออาผา ต่อเลยค่ะ ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ หน้าต่อไปเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นนะ เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก อันนี้นักเรียนสามารถฝึกอ่านบ่อยๆให้คล่องนะคะ เช่น อ่านคล่องร้องเล่น ภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก อันนี้นักเรียนสามารถฝึกอ่านร้องเล่นไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ ฝึกอ่านไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนค่อยๆฝึกอ่านเป็นคำไปนะคะ และชั่วโมงนี้ครูก็มีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนด้วย ก็คือ งาน ของชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด หน้า 19 นี้เลยนะคะ หน้านี้เลยนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงในสมุดคัดลายมือ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ และอย่างที่2ก็คือการบ้านชิ้นที่2ก็คือให้นักเรียน อัดคลิปวิดีโอนะคะ อัดคลิปวิดีโอ อ่าน คล่องร้องเล่นเพื่อนภูผา ส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สัปดาห์นี้อย่าลืมส่งงานครู2ชิ้นนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็ อ่าน บทอ่านคล่องร้องเล่น อัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูนะคะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ นักเรียนของคุณครู บ๊ายบายค่ะ